นึ่งข้าวร้อนๆ อุตส่าห์เอาไปแบ่งไว้ให้ ก็ลาบหมูแซ่บๆ
พ่อใหญ่เพิ่นคงงอนอัน
โอ้ ผัดว่าหลาย
ขัดพาข้าวซ้ำว่าหลาย
ผัดพาข้าว
เฮ็ดกับข้าวหลายโพดเพิ่นว่าบ่
ข้าวหลายโพดแล้วว่า
แม่นเอาใจยากเนาะ มีผัวนี่เนาะ <laughs> ผู้บ่มีก็ยาก ผู้มีก็ยาก
แทนที่สิดีใจเนาะนะ
เนาะ
เออ ยายหาไว้ให้กิน
มันเครียดซ้ำ
มันเครียดจ้ะ ขัดพาข้าว
โอ้ยเนาะ กินหยังซั่น
กินข้าวกับกล้วย
โอ้ย บาดสิว่า มันบูดหมดแล้วบ่ลาบหมู
ลาบหมูก็อยู่ในตู้เย็น
มันบูดแล้วบ่
แล้วมันสิบูดตัว เอาวางไว้จนดึกจนดื่น
โอ้ยเนาะ พ่อใหญ่เอ้ย
มันสิกินข้าว
เฮ็ดอิหยังหลายแท้ว่าติ
ข้าวกับกล้วยแล้วก็เลย
คันมื้อหลังบ่เตรียมให้สิเครียดอยู่บ่
เครียด
คันเฮาบ่เตรียมข้าวไว้นี่แหม
บ่แล้ว เครียดแล้วก็ซ่างแล้ว บ่เตรียม
บ่เตรียมบ่มื้อหน้า เอา พ่อใหญ่คือสิได้กินข้าว
บ่เตรียม เตรียมมาให้กินแล้วก็กลับมา
ตำบักหุ่งเนาะ
ตำบักหุ่ง
แซ่บหลายๆ คนเนาะ
ต้มปลา
มื้อนี้ตำแซ่บๆ เด้อ นัวลงคลิปเด้อ เสียงจักบักหุ่ง
ก็เป็นตาแซ่บ
เป็นตาแซ่บแล้วแต่เสียงจักก็เป็นตาแซ่บแล้ว
แล้วบ่ฮ้อน
เก่งแรงเว้ยถอนงอกจนสิหมดเนาะ จนสิบ่มีแนวถอน บ่ธรรมดาเดะนี่
ยายนี่นะจ้องตั้งแต่ลูกพระมา เวียกบ่มี
<laughs>
คันสิบอกก็ละโตนซา
ส่งรูปพระมาให้บ่
ส่งลูกพระมาขาย
อ๋อ มันบอกก็สิตนบ่
คันสิบอกก็ละโตนซาดบ่มีหมู่
มีลูก ค้ามาบ่
หือ
เขามาซื้อน้ำมัน มันเป็นเซียนพระบ่เอื้อย
บ่เลาก็บ่แม่นเซียนพระอ้ายเลานั่นขายพระเลาเป็นเจ้าของโรงมีเหลืองนั่นนะ
อืม
มีเหลืองห่ออันงามๆมีเหลืองเขาขายทั่วประเทศ พ่อแม่เลาหั้นเป็นเจ้าของโรงมีเหลือง พ่อแม่ตายแล้วก็
อืม
แบ่งกัน เลาก็ได้ตึก ติดถนนอั่น
อืม
ฉลองกรุง อั่น การศึกษานอกโรงเรียนเขาเช่าเดือนละ50,000
อืม
เลาก็ได้กินหั้นล่ะ เลาได้ผัวสิงคโปร์ผัวเลาตาย เลาก็ซื้อหมู่บ้านเคซีอยู่เลาบ่มีหมู่ ผู้เฒ่าอายุ68ปีล่ะ คันเหงา
อืม